การพัฒนาการศึกษาคือก้าวแรกของการพัฒนาประเทศที่นำเอาความชื่นชอบมาควบคู่กับการพัฒนาทำให้เกิดการสร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพ นักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดกาญจนบุรีกำลังร่วมกันนำเอาความรู้ที่ได้จากการศึกษา มาดัดแปลงและคิดค้นเมนูใหม่ๆ เพื่อต่อยอด นอกจากจะมีรสชาติอร่อยยังนำหลักโภชนาการมาใช้ในการสร้างสรรค์ ได้เมนูใหม่แถมยังได้ชื่อเสียง จนได้รับรางวัลการันตี เป็นจุดเริ่มต้นของการวางอาชีพในอนาคต
เป็นวิชาที่อยากเรียนตั้งแต่เด็กค่ะ คุณแม่เข้าครัวชอบตามคุณแม่เข้าครัวค่ะ มีอาหารหลายอย่างที่อยากทำค่ะ เลยชอบเรียนวิชานี้ พอเรียนวิชานี้ค่ะ ก็ได้ทำอาหารที่อยากทำหลายอย่างค่ะ
ก็จะมีทักษะการทำอาหารทั้งอาหารไทย อาหารนานาชาติ แล้วก็จะเป็นพวกเบเกอรี่ต่างๆครับ แล้วก็ทักษะทางด้านโภชนาการต่างๆ เกี่ยวกับการคำนวณทักษะครับ
ตั้งใจว่าจะไปเรียนต่อที่มหาลัยในกรุงเทพครับ พอเรียนจบก็อยากจะเปิดร้านเป็นของตัวเองครับนำทักษะที่เรียนมามาต่อยอดให้ได้ครับ
การผลักดันการศึกษาไทยทำให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ เป็นที่ต้องการโดยตรงของตลาดแรงงาน สร้างก้าวแรกที่มั่นคงให้กับเยาวชนไทย
การเรียนอาชีวะเนี่ยต้องเน้นเรื่องของการทำงานได้จริงๆนะครับ แล้วก็จบไปมีงานทำเรายังได้มีการส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้มีการ ประกวดแข่งขันเรื่องของทักษะวิชาชีพ วิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรีก็ได้มีการ ส่งนักเรียนนักศึกษาเข้าแข่งขัน ทักษะวิชาชีพในระดับชาติ และได้รับรางวัล เป็นที่ชื่นชมนะครับ แล้วก็ได้รับการยอมรับจาก สถานประกอบการและ ชุมชน ในเรื่องของการผลักดัน การจัดการศึกษาอาชีวศึกษาเนี่ย นะครับวิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรีเนี่ย ได้เห็นถึงความสำคัญให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ย ได้มีการพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นการฝึกปฏิบัติจริงนะครับ แล้วก็ฝึกในสถานประกอบการ นักเรียนก็จะมีความสุข ในการประกอบอาชีพ เนื่องจากเป็น วิชาชีพที่ตนเองได้เลือกเรียนเข้ามา
ปฏิรูปการศึกษาไทย
ลดความเหลื่อมล้ำ
จบมามีงานทำ
สอดรับตลาดแรงงาน
เปลี่ยนจากห้องเรียนสี่เหลี่ยมแบบเดิมๆ ให้กลายเป็นห้องเรียนที่มีชีวิต ใส่ความชอบเพิ่มการทำสร้างงานสร้างรายได้ในอนาคต ปฏิรูปการศึกษาไทย ลดความเหลื่อมล้ำจบแล้วมีงานทำสอดรับตลาดแรงงาน มาร่วมกันพัฒนาคนคุณภาพด้วยการปฏิรูปการศึกษาไทยกันนะคะ